僕にはそれが一つのアンサー、永遠に君を守り。僕にはそれ。
ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านท่านนะฮะ นะฮะวันนี้อยู่กับผมเรียวคงเกมครับ นะฮะ โย่วันนี้อยู่กับผมเรียวคงเกมฮะ เด็กชายที่หล่อที่สุดในโลกนะฮะ ทุย ฮะ อ่าเอางั้นงั้นงั้นขอกล่าวกับสวัสดีใหม่นะ อ่างั้นขอกล่าวกับสวัสดีพบกับผมเรียวคงเกมนะฮะ เฮ้ยไม่อยู่กับผมเอ้ยทุย อ่าเอาใหม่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 ขอกล่าวกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมเรียวคงเกมแล้วเย่ นะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกม จี ที เอ San Andreas นะฮะ แต่ผมก็ ยังคงเล่นนิสัยเดิมนะฮะ นะฮะ นะฮะ นะแล้วก็อยู่กันอย่างนี้นะฮะ นะฮะ เราก็จะมาเป็นคนดีนะฮะนี่นี่คือเราเปิดเพลงในรถนะฮะทุยไม่ได้ไม่ได้เปิดเลยโอ้ย โอ้รถก็อะไรนักหนากับผมฮะ นะฮะ นะฮะวันนี้เราจะมาแข่งรถนะฮะฟูนฟูมูล่าฮะ ความความว่าอ้าว รถนี้มันเจ๋งจริงๆด้วยเอ้ย นะ อุตส่าห์จบนะฮะอุตส่าห์จบแล้วมันไม่จบนะฮะ <laughs> เดินต้อนฮะเดินต้อนเดินต้อนลงสิฮะลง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 ฮะ F ฮะลง F F อ้าวลงดิฮะ เอื้อ โอ้รถเกาะด้วย ฮะ เชิญครับผมฮะ นะฮะนะฮะไม่ไหวแล้วนะฮะผม นะฮะ คราวนี้เราก็จะแบบว่า จาก ต้องมาขึ้นดาวนะฮะ นะ โดนจับฮะ เริ่มสตาร์เล่นก่อนสร้างโลกนั่นแหละ แจ้งตำรวจอะ ตำรวจนะผมไม่ได้รับความยุติธรรมนะผมไม่ได้ทำอะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาดิวโดมาตีแม่งเลยครับ ดิวโด จึ๊บกดลงกัน โจ๊ะ อะไรวะ กูนี่อึ้งไปเลย เข้ามาดีๆโดนยิงเฉย เดี๋ยวออกไปแล้วครับออกไปแล้วเดี๋ยวกูออกไปแล้วฮะเดี๋ยวกูออกไปแล้วฮะ กูออกไปแล้วกูออกแล้วอ้ายออกแล้วออกแล้วออกแล้วสำนึกผิดแล้วฮะสำนึกผิดแล้วโอ้ยเยอะจริงๆเลย โอ้ยกูสำนึกผิดแล้วฮะอ่าจับเดี๋ยวกูเข้าไปอยู่ในอ่ะ จับฮะ ไม่มีอาวุธฮะจับเลยฮะ วิสามันก็ได้ฮะ ผมไม่มีอาวุธฮะ ผมกลัวฮะ นะฮะโอ้ ไอวิสามันเลยอะ เอาผมผม หมอบหมอบหมอบวิสามันฮะวิสามัน ยอมฮะยอมแพ้ละเดี๋ยวแป๊บนะฮะโอ้ย นี่กูยอมขนาดนี้เลยนะฮะ กูยอมอ่ะ
บอกฉันได้หรือเปล่าฉันไม่เข้า
ยอมฮะยอมฮะอ่ะวิสามันเลยฮะผมยอมฮะยอมยอมฮะเอื้อยอมแล้วนะฮะ นะฮะ
ข้างในจริงๆคือใคร
โอเคฮะผมก็
ไม่เหลือเลยสักสิ่งเหลือตัว
ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปได้ไม่ยาวนักนะฮะ นะครับ มันลงคลิปได้ไม่ยาวจริงอันนี้ผม ผมมาบอกเลยนะ แต่ผมว่า เดี๋ยวจากนี้แหละฮะ หลังจากนี้เดี๋ยว ผมจะไม่ได้ลงคลิปอีกยาวมั้ง เออเราก็สอบเสร็จแล้วเราก็ลงลงเถอะเนาะ
ชีวิตที่เหลือ
คือสักไรวิญญาณ ฮะ ผมว่า เดี๋ยวค่อยลงวันอื่นก็ได้ ผมอัดวันนี้ทุกคนอาจจะได้ดู วัน สมมติผมอัดวันนี้ใช่ไหมครับทุกคนอาจจะได้ดูวันพรุ่งนี้นะฮะ อาจจะได้ดูกันพรุ่งนี้นะฮะหรืออาจจะได้ดูวันนี้เลยก็ได้เพราะผม ต้องตัดต่ออีกนะฮะ งั้นผมขอปิดรายการแต่ตอนนี้เลยนะฮะ นะฮะ งั้นเดี๋ยวผมมาแข่งรถกับคันสีฟ้าก่อนมาอืม ฮะ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายฮะ เออกล่าวขอบคุณนะที่รับชมคลิปผมอย่างจบนะฮะ นะฮะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผมมาตั้งแต่ ทำคลิปแรกนะฮะ ขอบคุณมากเลยนะฮะ ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ ผมจะค่อยๆพัฒนาฝีมือผมให้ดีกว่าเดิมฮะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทุกท่านเป็นแรงบันดาลใจของผมนะฮะ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ ทำให้ผมมีคลิป ผมจะไม่ท้อแท้นะฮะ ผมจะต้องเป็นเหมือนนักแคสเกมคนอื่นให้ได้นะฮะ ผมคนเดิมจะไม่แปรเปลี่ยนนะฮะ นะฮะ ท้อแท้ไม่โชคดีโชคชะตาได้เล่นกล ไล่ตัวตน ใครสักคน นะฮะ ขอบคุณจริงๆฮะที่รับชมผม ตั้งแต่แรก ยันถึงคลิปนี้นะฮะ ผม ผมยังอยากให้ทุกคนแบบ เข้ามากด เข้า ผมอยากให้ทุกคนมาติดตามเพจผมมากเลยเรียวคงเกมฮะ ที่เพจผมเรียวคงเกมฮะมาติดตามผมหน่อยนะ นะฮะ ผมสร้างแฟนเพจแล้วเรียวคงเกมฮะเข้ามากดหน่อย ถ้าไม่กดก็มีแต่เพื่อนผมนะฮะ เขาเห็นเป็นเพื่อนเนี่ยเขาเลยกด นะฮะ ขอหน่อยเถอะฮะ วันนี้นะฮะ ถ้า ผมไม่ได้ลงคลิปยาวก็ขอโทษด้วยนะฮะ เพราะว่า โอ้เสียงดัง นะฮะ ถ้าใครรู้นะฮะว่าโปรแกรมอัดเกมในโทรศัพท์นะฮะชื่อเขียนยังไงนะช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะฮะ แข่งบ้านตำรวจ แข่งอ่ะแข่งอ่ะ นะฮะ รู้ช่วยบอกผมด้วยนะฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลย ทุกๆอย่างนะฮะเมนต์ใต้คลิปหมดเลย นะฮะ แต่ถามเรื่องแฟนไม่มีแน่นอนฮะไม่มีชัวร์ฮะเรื่องแฟน ผมแค่แค่เด็กมหนึ่งธรรมดานะฮะ เรื่องแฟนฝันเถอะยังไม่ได้คิดเลย จนผมไม่มีแฟนจนเพื่อนคิดว่าผมเป็นเกย์ นะฮะ บายครับขอบคุณนะฮะ See you again ครับบาย
何様だ、お子様だ、表面は雑草七八十年、お前はすでにダダダダダ。